สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel วิทยนครศรีนะครับวันนี้นะครับเราจะทำการ ทำแมทด้วงกันนะก็เป็นแมทด้วงเอาไว้เลี้ยงด้วงกันแหละ ก็อันนี้เป็นสูตรทั่วไปนะครับสูตรผมนั่นแหละ เอ้ยของที่ต้องมีครับก็คือ อันนี้ครับเป็นแป้งครับไม่ใช่พวกแป้งทาหน้านะเป็นแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวครับ แป๊บนึง แป๊บนะมันแปลกๆ ขี้เลื่อย นี่ครับขี้เลื่อย นี่โคตรเยอะเลย อันนี้ผมไม่มีสูตรที่เขาเรียกว่าอะไรนะสัดส่วนนะผมผสมมั่วๆไปเลย ต่อไปก็คือขี้ด้วงนี่แมทหรือแมทเก่าอะครับที่เราใช้เลี้ยงมาตลอด นะครับมันจะเป็นจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์เก่ามันจะทำให้ด้วงปรับตัวกับแมทเดิมได้มันจะไม่น็อกแมทถ้าเกิดว่า เราหมักเสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นไม้ชนิดเดิมนะที่ผมได้มาจากรอบก่อน โอเค ใส่แมสนะครับ ฝุ่นเข้าจมูก ก็ ของก็มีประมาณนี้นะครับก็ใส่ไปเลย ลง โอ้ยอย่างเยอะเลย ไม่นึกเลยว่าจะเทออกมาเยอะขนาดนี้ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไส้เดือนออกก่อน โอเค โอเคเรียบร้อยครับ เราก็เทลงไป อันนี้นะครับความจริงมัน ใส่เป็นขี้วัวไปก็ได้นะครับ แล้วผมอยากลองใส่เป็นไอ้ พวก โยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวเหมือนกันนะผมสงสัยว่ามันจะได้หรือเปล่า โอเค โอเค ต่อไปก็ใส่แป้ง นี่ผมใส่ทั้งถุงเลยนะดูดิมันโคตรเยอะเลย ที่เรียกโคตรเยอะอย่างนี้ใส่ทั้งถุงไปเลย ไหว ก็ไอ้ขี้เลื่อยนี้ครับประมาณสิบแปดบาทนะครับไปซื้อมา เอ้ยไม่ใช่ขี้เลื่อยเออไอ้แป้งสิบแปดบาท ใช่ ใช่ โอเคพอเราใส่ครับเราก็คนให้เข้าๆกันแล้วก็ใส่น้ำนะครับ อึ๊ส ก็พอมันเข้ากันแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำนะครับ ให้มันชื้นแบบพอดีพอดีครับ เหมือนตอนเราผสมแมทด้วงปกติอะผสมแมทด้วงให้ เอ้ย ใส่น้ำใส่แมทด้วงให้มันกินอะ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณเดือนสองเดือนนะครับ จนหรือจนกว่ามันจะพร้อมจะให้ด้วงกินนะครับ ก็คนต่อไป อึ๊บ อึ๊บ อ่ะใช่ใช่มันจะมีทริคทริคนึงอยู่ ไอ้พวกจุลินทรีย์เนี่ยมันต้องการอากาศด้วยครับ ถ้าเราคนมันบ่อยๆนะครับ หลังจากที่เราหมักอ่ะ เราสามารถคนมันบ่อยๆได้นะครับ มันจะได้กระตุ้นการ เอ่อ เจริญเติบโตของจุลินทรีย์ป่ะ มั่วมั่วมั่ว มันจะได้ทำให้ เอ่อ ไอ้แมทเนี่ยครับ มันจะหมัก มันจะเร็วขึ้นนะครับ เออ อันนี้ใช้เป็นไม้กระถินนะครับ หลายๆคนอาจจะใช้ไม้ยางก็ได้ครับ แล้วแต่เลย แต่อย่าใช้ไม้พวกไม้มีพิษอย่างเช่นยูคาลิปตัสอะไรอย่างงี้ครับ มันมีพิษ โอเคครับ เดี๋ยวก็ไปใส่น้ำครับ ก็ขั้นตอนการใส่น้ำนะครับ เราก็ใส่ไปแบบพอให้มันกำได้ครับ เนี่ยครับ พอให้มันกำได้อย่างเงี้ย แต่นี่มันแห้งไง แบบเป็นก้อน แบบไม่มีน้ำรั่ว ประมาณ ประมาณนี้ครับ แต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถึงคลิปหน้าครับ